ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor และในวันนี้เราก็จะมาฟาร์มมอสให้ดู 1 ชั่วโมง ดูว่าเราจะได้กี่อันนะ 1 ชั่วโมง เราจะกดบัตรคูณแล้วก็มี boost mode ด้วย บัตรคูณยูกิแม่งเหลือเป็นเข่งเลย ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็กดให้มันเขาเยอะๆไป กดทิ้งกดขว้าง กด กดกดไป โอเค ไป ลุย เอาละเราจะมาสอนวิธีการสร้างตี้ก่อนแล้วกัน โอเค เราจะสอนวิธีการสร้างตี้ก่อน ฟึบ อันดับแรก ค้นหาตี้ที่มีอยู่แล้ว ข้างบน เราจะได้ไม่ต้องสร้างเองไง เราจะฟาร์มอะไรนะ ชั้น 75 นะ ดูที่มีใครตั้งไหม ชั้น 75
これからどうする？
มีแต่ 47 คราวที่แล้วที่เราทำคลิปฟาร์ม 47 ไม่มีให้เลือก คราวนี้มี แต่พอชั้นที่เราจะไปแม่งดันไม่มี ให้ตายเถอะ เอาเป็นว่าไม่มี งั้นก็สร้างเองก็ได้ จิ้มข้อสอนแล้วพิมพ์ไปว่า mod 75 แค่นี้ก็น่าจะเข้าใจแล้ว ผมพิมพ์แค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวก็มีคนเข้าตี้ไปเอง ปึ๊บ ประมาณนี้
本気で行くから。
โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งไปหน้าด่านแล้วกัน เราจะกดบัตรคูณ 2 เท่า แล้วก็มี boost mode ก็เป็นคูณ 3 เท่านะครับ อันละ 100% โล่งเลยครับ ตี้โล่งเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนตี้ครบแล้วกัน สมมติตี้มีสักคน2คนแล้วก็กดสร้างได้เลยนะ เหมือนเดิมกด create party แต่ตอนนี้มันยังไม่มีสักคนไง ก็ต้องรอสักพักหนึ่ง หรือไม่ก็ต้องรอจาก party search เอา วิธีการเข้า party search ก็เหมือนกันอะต้องไปหาก่อนว่ามันมีหรือเปล่า นี่มันอาจจะอยู่เที่ยงคืนไง มันก็เลยไม่มีหรือเปล่า มีแต่ฟาร์ม EXP ทั้งนั้นเลยเว้ย
これからどうする？
โอเคเดี๋ยวผมจะตัดภาพตอนที่มัน ตี้ครบเลยแล้วกันนะไปเจอกันหน้าดัน Let's go เอาละเราก็มาเริ่มฟาร์มให้ดูเลยแล้วกันอันดับแรกแล้วก็เช็คของก่อน ไปที่กระเป๋าไอเทมนั่นเองเช็คของเลยไปแล้วก็ ไปหน้าสุดท้ายแล้วก็เลื่อนกลับมามันจะอยู่หลังๆนิดนึง ใบเขียวๆจำไว้จำแล้วจดไว้เพื่อผมโกงไงไป <laughs> เดี๋ยวค่อยมาสรุปให้ทีหลังแล้วกันนะ วิธีฟาร์มก็เข้าไปครับผมแล้วก็เลือกอันที่2แล้วก็เลือกอันซ้ายครับปุ๊บแล้วก็ไปกับปาร์ตี้เรียบร้อย แล้วก็แบ่งครับห้องตรงกลางก็ต้องตีให้หมดทุกตัว ส่วนห้องซ้ายขวาตีตัวใหญ่เฉพาะตัวใหญ่พอ อ่ะ ห้องตรงกลางต้องเคลียร์ให้หมดเพื่อเปิดห้องซ้ายนะ ห้องขวาก็วิ่งไปตีเฉพาะม่อนตัวใหญ่อย่างเดียวก็พอแล้ว ถ้ามาหลายๆคนมันก็จะเร็วนะ จิ้มเข้าไป โอเคนะห้องซ้ายเปิดแล้วผมก็จะรีคอลเลคชันเข้าไปเลยจะได้จิ้มจิ้มจะตายแล้วก็วิ่งครับหาตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ นี่กระรอกตัวใหญ่จิ้มไป1ศพ ไอตัวม่วงๆตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะนี่ตัวนี้ตัวใหญ่มาสังเกตว่ามันใหญ่กว่าชาวบ้าน ก็ทำการฆ่ามันซะ แล้วก็แค่นี้แหละวิ่งออกมาเลยไม่ต้องยุ่งกับตัวอื่นเสียเวลา
知らないの？
วิ่งออกได้เลย เราก็จะทำแบบนี้สัก2รอบให้ดูก่อนขำๆ เดี๋ยวไปดูกันตอนจบอีกทีหนึ่งว่าได้อะไรมาบ้าง อันนี้จะนับแค่เม็ดเขียวๆพอนะ เอาไว้ทำล็อตที่เจาะรูช่อง3ช่อง2ก็ drop เหมือนกันนะ drop จากมอนตัวทุกตัวในชั้นนี้นะ ช่อง2อ่ะ โอเคแล้วก็ทำวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆ คราวนี้รอบนี้ผมจะวิ่งไปทางขวาบ้าง ไปเลยแล้วกัน Let's we go อันนี้ผมมากับใครไม่รู้นะผมก็สร้างตีมาเนี่ยแล้วก็รับมา แล้วคราวนี้เราจะฉีกขวาเลยเดี๋ยวไม่ทันคนอื่น โอเคมันจะสังเกตว่าจะมีม่อนตัวเบัลเริ่มเห็นปะมีกระรอกตัวหนึ่งแล้วก็หมาตัวใหญ่2ตัว เนี่ยหมาตัวใหญ่ แล้วก็กระรอก ถ้าเกิดเราได้ปุ๊บมันจะขึ้น ตัวใหญ่ๆสีเหลืองๆแล้วก็จอจะสั่นด้วยถ้าเล่นบนโทรศัพท์ อย่างเดี๋ยวดูนี้จะ drop ไหมนะโอ้ย drop ไหมไม่ drop ไอตัวใหญ่ตัวนี้ drop ไหมจิ้มไหม drop <laughs> เดี๋ยวมัน drop มันจะขึ้นมาบนกลางหน้าจอเลย โอเคผมก็จะทำให้ดูประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวมาเช็คยอดแล้วกันนะ วิ่งมารอเลย <laughs> เราไม่ต้องวิ่งไปออกกันขนาดนั้นก็ได้นะ จิ้มตัวที่เราต้องการแล้วก็วิ่งออกมาเลย
1 hour later.
โอเคนี่ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของเราแล้ว
から、本気で行くから。
ผ่านไปแล้ว1ชั่วโมง จิ้ม แล้วก็สอยตัวใหญ่เหมือนเดิมฮะ
適当でいいよね。
มันไม่ยอม drop โชว์สักอันเลยเว้ย
加減ってものを知らないの？
ก็ประมาณนี้แล้วนะ ไปเช็คยอดเลยแล้วกัน ถ้าเกิดใครมาฟาร์มเดี๋ยวก็รู้เองว่ามัน drop ยังไงมันอันใหญ่มันจะจอมันจะสั่นอะถ้าเล่นบนคอมอะ แต่มันก็จะขึ้นตัวหนังสือสีเหลืองๆตรงกลางหน้าจออยู่ดีนะ อันนี้ผิดพลาดทางเทคนิค เพิ่งจะคิดได้ว่าไม่ควรใช้รี ให้นั่นอะไรนะ connect ใช้ฟันธรรมดาให้มันตายไปเลยดีกว่า เอาแบบจิ้มตายเรียงตัวไปเลยจะได้ไม่เสียเวลา ก็ประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวเราจะสรุปยอดให้ดูเลยแล้วกันแล้วก็จบคลิปนี้ทันที นี่ผมก็จะเปิดผ่านให้ดูก่อน ว่าได้อะไรมาบ้าง ใช้เวลา1ชั่วโมงนิดๆมั้ง ประมาณนั่นแหละ โอเคสรุปได้